การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน วิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ บทที่ 1 เรื่องคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ความหมายของคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถจำข้อมูลและคำสั่งได้ ซึ่งประกอบด้วยคุณสมบัติ 3 ประการ คือความเร็ว หน่วยความจำ ความสามารถในการเปรียบเทียบ ความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศ กล่าวว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ ประกอบด้วยเทคโนโลยีที่สำคัญ 2 สาขาคือ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคม เทคโนโลยีสารสนเทศมีความสำคัญดังนี้ 1. สามารถคำนวณผลลัพธ์ต่างๆ ได้รวดเร็ว 2. สามารถจัดเก็บข้อมูลจากจุดเกิดได้อย่างรวดเร็ว 3. สามารถสร้างผลลัพธ์ได้หลากหลายรูปแบบในย่อหน้าของคุณ 4. สามารถบันทึกข้อมูลจำนวนมากไว้ใช้งาน หรือไว้อ้างอิงการดำเนินงาน หรือการตัดสินใจใด ๆ ชนิดของคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ ในปัจจุบันสามารถแบ่งเป็นประเภทต่างๆ โดยใช้ความแตกต่างจากขนาดของเครื่อง ความเร็วในการประมวลผล รวมทั้งราคาเป็นหลัก การทำงานของคอมพิวเตอร์ 1. การประมวลผลหรือคิดคำนวณ ข้อมูลที่คอมพิวเตอร์รับเข้ามา 2. การแสดงผลลัพธ์ คอมพิวเตอร์จะแสดงผลลัพธ์ของข้อมูลที่ป้อน 3. การรับข้อมูลและคำสั่งคอมพิวเตอร์และคำสั่งผ่านอุปกรณ์นำเข้าข้อมูล การเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์จะทำการเก็บผลลัพธ์จากการประมวลผลไว้ในหน่วยเก็บข้อมูล ความหมายของสังคมสารสนเทศ เพื่อประกอบการตัดสินใจทั้งเพื่อประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์ส่วนรวมในสังคมสารสนเทศ จะทำให้เราได้รับสารสนเทศที่มีคุณภาพ ตรงกับความต้องการและทันเวลา ผลกระทบทางลบ 1. ทำให้เกิดอาชญากรรม 2. ทำให้ความสัมพันธ์ของมนุษย์เสื่อมถอย 3. ทำให้เกิดความวิตกกังวล 4. ทำให้เกิดความเสี่ยงภัยทางด้านธุรกิจ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว การละเมิดสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลความเป็นส่วนตัวของข้อมูล และสารสนเทศเป็นสิทธิที่เจ้าของสามารถที่จะควบคุมข้อมูลของตน ในการเปิดเผยให้กับผู้อื่นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไม่มีขีดจำกัดย่อมส่งผลต่อการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นผลผลิตที่เกิดจากความคิดของบุคคลหรือกลุ่มบุคคล ซึ่งทรัพย์สินเหล่านี้จะได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายความลับทางการค้า กฎหมายลิขสิทธิ์ และสิทธิบัตร ตัวอย่างปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา เช่น การละเมิดลิขสิทธิ์โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือซอฟต์แวร์ เพราะเป็นเรื่องที่กระทำได้ง่ายมาก